โอ้ย เป็นกันบ้างไหมครับปวดหลังอย่างนี้นะฮะทำงานไม้ใน shop ทั้งวันนะครับผม แน่นอนครับเรายืนกันทั้งวันก็ต้องปวดหลังบ้างนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะฮะเราจะมาชวนกันทำเก้าอี้ stool ดีๆสักตัวเท่ๆเก๋ๆนะครับเอาไว้ใช้ใน shop จะได้ลดความปวดหลังลงไปบ้างนะครับผมแล้วก็ อี พี นี้นะครับผมต้องขอขอบคุณนะครับ Dewalt นะครับผมที่ส่งเครื่องมือเจ๋งๆเท่ๆมาให้เราลองใช้กันนะครับผมยังไงเนี่ยก็ต้องขอขอบคุณคนดูด้วยนะครับผมที่ได้รับผลตอบรับดีมากๆเลยจาก อี พี แรกนะครับผมขอบคุณที่กด subscribe นะครับผมและใครที่ subscribe แล้วก็กดปุ่มกระดิ่งด้วยนะครับจะได้รู้ว่า อี พี ต่อไปเรามาเมื่อไหร่นะครับผม วันนี้ไปดูกันเลยว่าวิธีทำเก้าอี้ทำยังไงกันไป ครับเริ่มแรกเราก็จะมาทำการ rough cut เหมือนเดิมนะครับผมก็ตัดย่อยไม้ให้อยู่ใน ขนาดที่เราจะเคลื่อนไหวจัดการกับมันได้ง่ายนะครับ เริ่มตัดกันเลยนะครับผมก็ ปาดข้างไม้ให้มันเรียบก่อนนะครับผม จะใช้ถ้าใครมี jointer ก็ใช้ jointer นะครับผม ขั้นต่อไปเราก็จะซอยไม้นะครับผมเพื่อที่จะทำเสาของเก้าอี้นะครับ ก็อันนี้สี่คูณสี่เซนติเมตรนะครับผม คราวนี้มีปัญหานิดนึงครับผมการที่เราตัดไม้หนาขนาดนี้และแข็งขนาดนี้นะครับผมที่ความสูงขนาดนี้ไปเลยทีเดียวเนี่ยมันจะเกิดรอยไหม้อย่างนี้นะครับผม ก็มีเทคนิคมาฝากนะครับผมก็ ตัดทีละครึ่งนะครับผมตั้งแค่ครึ่งเดียวของไม้นะครับความสูง แล้วลูดสองครั้งนะครับผมรอยไหม้และการตัดก็จะสะดวกง่ายขึ้นนะครับผมไม่ฝืนมากเกินไปนะครับ นี่ครับผมอีกรอบหนึ่งก็ตัดสูงขึ้นนะครับผมก็จะไหลลื่นนะครับ ลดรอยเลื่อยและรอยไหม้ครับ คราวนี้เราก็ตัดทั้งสองด้านของไม้นะครับจะได้เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสเท่ากันที่สี่คูณสี่เซนติเมตรนะครับ ตั้งรั้วทีเดียวตัดได้สองด้านเลยนะครับ เรียบร้อยครับ ได้เสาสวยๆออกมาอย่างนี้ครับผม คราวนี้เรามาที่ไมเตอร์ซอนะครับผมเราจะตั้งองศานะครับผมที่ แปดสิบห้าองศานะครับผมก็คือลบห้าองศานี่เองนะฮะ เทคนิคง่ายๆนะครับ เวลาทำขาเก้าอี้นะครับผมถ้าจะมีขาองศานะครับ ขอให้ตั้ง miter saw หรือว่าตั้ง saw อะไรก็ได้นะครับผมที่องศาเดียวทุก cut นะครับผมไม่ว่าตรงไหนที่มีองศาเอาง่ายๆเลย ตรงไหนมีองศาเนี่ยตัดองศาเดียวกัน มันจะเอียงพอดีรับกันนะครับผม เราก็ตัดที่หัวไม้แล้วก็มาตัดที่อีกด้านหนึ่งนะครับ อย่าลืมนะครับผม ตั้ง stop ไปด้วยนะครับนี่นะครับ เพราะว่าเราต้องการสี่ขาที่มันเท่ากันเป๊ะๆนะครับ ผมจะได้ตัดซ้ำได้เลยนะฮะ นี่ครับห้าองศา ตัดให้เป็นเส้นขนานกันทั้งหัวทั้งท้ายนะครับ คราวนี้เอาไม้มาเรียงกันนะครับผมแล้ว mark นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นเทคนิคการ mark หัวไม้นะครับผมก็วาดเป็นรูปสามเหลี่ยมอย่างนี้นะครับ ตอนหลังที่เรามาประกบกันก็จะได้ไม่หลงไม้นะครับผม เสร็จแล้วคราวนี้ก็จะทำ stretcher นะครับผมตัวคานด้านข้างนะครับผมก็ กะเอานะครับ อันนี้เราไม่มี plan มาก่อนนะฮะ ก็ไปซอยแผ่นเล็กมานะครับ ตัวคานจะใช้ความหนาแค่ ประมาณสองเซนนะครับ เทคนิคเดียวกันครับผมตัดหัวไม้ก่อนนะครับที่ห้าองศาครับ อย่างที่บอกเมื่อกี้ตรงไหนมีองศาก็คือองศาเดียวกัน เพราะฉะนั้นเวลาเราตั้ง miter saw แล้วนะครับผมอย่าให้ใครมายุ่งมาปรับเด็ดขาดนะครับผมจนกว่าจะจบโปรเจกต์นะครับค่อยไปปรับนะฮะ เพราะอย่างน้อยถ้าเรา ไม่ตรงห้าองศาเนี่ย เป็น สี่จุดเจ็ด สี่จุดแปด หรือ ห้าจุดสอง อะไรอย่างนี้ ให้มันเบี้ยวเท่ากัน มันก็จะยังออกมาขนานกับพื้นนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีตั้ง stop นะครับ เพื่อจะได้ตัดทุกขาเท่ากันนะครับ แล้วก็จะออกมาได้อย่างนี้ครับ ก็จะรับกันพอดีนะครับผมที่ห้าองศานะครับ คราวนี้เราก็ วัดคานล่างนะครับ คานล่างเนี่ยวางให้สูงจากพื้นสักประมาณยี่สิบเซนนะครับ จะได้วางเท้าได้นะฮะ สบายๆนะครับ ก็ mark ที่ขาเสาเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ไปตัดเหมือนเดิมครับ คราวนี้เราจะทำการ mark เพื่อที่จะเจาะโดมิโนนะครับ ก็เอาง่ายๆเลยครับ วางแปะไว้อย่างนี้นะฮะ โปรเจกต์นี้เราทำกันแบบว่า บ้านๆเลยนะครับ แล้วก็ขีดเส้นเพื่อที่จะ mark ว่าเราจะยิงโดมิโนตรงไหนนะครับ จริงๆโปรเจกต์นี้ไม่ได้จำเป็นต้องใช้โดมิโนนะครับผมก็แล้วแต่ว่าใครถนัดใช้อะไรหรือมีเครื่องมืออะไรนะครับผมจะเป็นเดือยดาวส์ก็ได้นะครับผมหรือว่า ง่ายๆเลยจะเป็นยิงตะปูเจาะน็อตได้หมดเลยนะครับ เจาะโดมิโนนะครับ รอบนี้เราจะใช้หัวเล็กหน่อยนะครับ เพราะว่าคานเราไม่ใหญ่มากนะครับ ก็จะเป็นหัวเบอร์หกนะครับ ข้อดีของโดมิโนนะครับ ก็คือจะทำให้เราประกอบได้ง่ายนะครับ ผมจัดเรียงได้ง่ายนะครับ รวดเร็ว อันนี้ก็ตั้งความลึกในการเจาะนะครับ ฝั่งละ สิบห้า มิลครับ ความสูงที่ สี่สิบ มิลนะครับผม ก็คือความสูงของเสา เราก็จะได้เจาะตรงกลางเสาพอดีนะครับเจาะตามเส้นที่เรามาร์กไว้นะครับผมเรียบร้อยครับ เราก็มาทำคานอีกด้านหนึ่งนะครับผมที่เป็นแนวตั้งนะครับ อีกอันหนึ่งก็วิธีเดียวกันครับผมไม่ต่างกันเลยนะครับ แต่ขาด้านนี้เราจะไม่ได้เป็นองศานะครับ เพราะฉะนั้นก็จะตัดที่ เก้าสิบ องศาเป๊ะๆครับเสร็จแล้วก็จะทำการ dry fit นะครับผมทดลองดูนะครับว่าที่เราตัดมาทั้งหมดทำโดมิโนมาทั้งหมดถูกต้องตามที่เราต้องการหรือเปล่านะครับผมควรเช็ค dry fit ทุกครั้งก่อนที่จะใส่กาวแล้วก็ประกอบจริงนะครับตอนนี้เก้าอี้เราก็เริ่มจะเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะครับโอเค โครงขาเก้าอี้เราก็ออกมาแล้วนะครับผม แต่มันยังไม่เท่นะฮะ ยังรู้สึกว่ามันมีอะไรขาดไปนะครับผม เราต้องทำอะไรกับมันสักอย่างหนึ่งนะครับ อันนี้ก่อนจะไปขั้นต่อไปนะครับ ก็ mark ให้เรียบร้อยนะครับผมเพราะว่าเราจะไม่สามารถสลับคานอันกันได้แล้วนะฮะก็ mark เบอร์ให้เรียบร้อยนะครับ เราจะได้ประกอบกันถูกต้องนะครับ เอาละครับอย่างที่บอกนะฮะมันดูยังไม่จบนะครับ ก็ตกแต่งกันสักหน่อยนะครับ ขาเราก็จะไปทำการ round over ที่โต๊ะเราเตอร์นะฮะอันนี้ก็ดู grain ของไม้นะครับ ดูทางไม้นะฮะก่อนที่จะเอาเข้าไปนะครับ ส่วนเรื่องรายละเอียดการดู grain ไม้เนี่ยเดี๋ยวจะมาบอกในคลิปต่อๆไปนะครับ ก็ใช้ round over หนึ่งนิ้วนะครับผมที่ด้านหนึ่งนะครับ ด้านอื่นเดี๋ยวจะใช้ round over เล็กกว่านี้ครับ นี่แหละครับผมพระเอกของเราในวันนี้นะฮะ Trimmer นะครับจาก Dewalt นะครับ ดี ซี ดับเบิลยู หกร้อย เอ็น นะครับ เป็น Trimmer ไร้สายนะฮะ ใช้งานสะดวกดีครับ ฟังก์ชันเขาก็เพียบพร้อมครับ ขั้นแรกเราก็จะเอาพระเอกของเราในวันนี้นะครับผมมาทำการ round over นะครับ เก็บมุมให้มนนะครับ ขาเก้าอี้เราจะได้ดูเซ็กซี่มากขึ้นนะฮะ plate จับค่อนข้างดีนะครับ ชอบเลยนะฮะ ด้านหนึ่งมนด้านหนึ่งเป็นแผ่นยาวมานะครับ ก็เลยสามารถจับได้สะดวกนะครับ มีไฟด้วยนะฮะ น้ำหนักแบตก็ตามสไตล์ครับ เครื่องมือเป็น cordless แบบนี้ก็จะหนักนิดนึงนะครับ แต่ก็ดีครับ มันจะได้ไม่เหวี่ยงไปเหวี่ยงมานะฮะ ระบบดูดฝุ่นก็ใช้ได้ครับ ต่อกับเครื่องดูดฝุ่นนะฮะ เราก็จะได้เสาออกมาเป็นอย่างนี้นะครับ คราวนี้นะครับผมก็จะ round over ที่ชิ้นเล็ก แต่คราวนี้ชิ้นเล็กถ้าเราวางเอ่อ trim ไปแบบเมื่อกี้ก็อาจจะลำบากหน่อยนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกเทคนิคหนึ่งนะครับ วางหงายนะฮะ และตัว plate อย่างที่บอกเมื่อกี้นะครับผมก็เหมือนเราได้ router table เล็กๆมาตัวหนึ่งนะฮะ ก็ใช้งานได้ง่ายดีนะครับ ก็เรียบร้อยครับ ออกมาเป็นอย่างนี้นะครับ คราวนี้ขั้นต่อไปนะครับผมขั้นที่ช่างไม้ทุกคนชื่นชอบนะครับ ขัดครับผม ขัดกระดาษทรายครับ ขัดเข้าไปครับ อันนี้ก็จะใช้เบอร์ แปดสิบ นะครับผมนำก่อนนะครับ แล้วก็ตามด้วยเบอร์ หนึ่งร้อยยี่สิบ และตามด้วยเบอร์ หนึ่งร้อยแปดสิบ นะครับผม แล้วก็ช่วงที่เป็น เอ่อขอบมนๆก็จะใช้ขัดมือนะครับ อันนี้ก็มีใช้ spindle sander นะครับผมช่วยนิดนึงนะครับ จะได้ขัดเร็วขึ้นนะครับ ในช่วงที่ขัดยากๆนะครับ คราวนี้ก็ พร้อมประกอบแล้วครับผมมาจัดเรียงกันให้เรียบร้อยนะฮะ วางให้เป็นหมวดหมู่นะครับ จะได้ไม่หลงนะครับ เพราะชิ้นส่วนเยอะนะครับ ก็หยอดกาวเข้าไปนะครับ ในรูโดมิโนนะฮะ ประกอบออกมาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้ใช้กาวไทบอลสองนะครับผม โอเคครับ เราก็จับมันประกอบเข้าด้วยกันทุกชิ้นนะครับ ตามที่ mark ไว้นะครับ คราวนี้หลายๆคนอาจจะสังเกตเห็นนะครับ ว่ามันมี กาวนะครับผมที่มันปลิ้นออกมานะครับผมก็ อันนี้แล้วแต่เทคนิคคนนะครับ แต่เทคนิคของกวางเนี่ยก็คือปล่อยมันไว้อย่างนั้นนะฮะ รอมันแห้งนะครับ แล้วค่อยเดี๋ยวไปจัดการมันนะครับผมเพราะว่า พอไปเช็ดมันก่อนเนี่ยทำให้กาวมันเข้าไปอยู่ในเกรนของไม้นะครับ แล้วไม้จะเป็นสีเหลืองๆนะฮะทำความสะอาดค่อนข้างยากนะครับ เลยเลือกที่จะปล่อยทิ้งไว้ดีกว่าให้มันแข็งเป็นก้อนไว้ดีกว่าครับ แคลมให้เรียบร้อยทุกด้านนะครับ แล้วก็ปล่อยรอกาวแห้งสักประมาณ เกือบชั่วโมงหรือชั่วโมงหนึ่งก็ใช้ได้แล้วครับ อันนี้นะครับผมก็เห็นอย่างที่บอกนะครับ คือกาวเยิ้มนะครับผมไม่เป็นไรปล่อยไว้ก่อนอย่าเพิ่งตกใจนะครับ ไม่ต้องไปเช็ดอะไรมันนะฮะ แล้วก็มีตรงนี้ครับที่พลาดไปนะครับผมเราลืมไปว่าตรงนี้เนี่ยจะต้องมีองศาด้วยเหมือนกันจริงๆจะต้องไปตัดที่ห้าองศาเหมือนกันนะฮะ ไม่เป็นไรเราแก้ไขได้นะครับผม ใช้ block planer นะครับ ใส่ไปเรื่อยๆนะครับจนมันเรียบสนิทนะครับ นี่แหละครับผมก็กาวแห้งเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ใช้สิ่วนะครับ ค่อยๆแซะนะครับผมถ้ากาวมันแห้งแล้วเนี่ยจะแซะไม่ยากเลยนะครับ ค่อยๆแคะไปเรื่อยๆนะครับผม รอยกาวจะสะอาดมากกว่าเช็ดนะครับ แต่อย่าไปรุนแรงกับมันมากนะครับ เดี๋ยวเข้าเนื้อไม้นะครับ รูดนิดเดียวก็ออกแล้วครับ เออ โอ้ย จะเสร็จแล้วนะครับผม ไม่รู้ว่าปวดหลังมากขึ้นหรือว่าช่วยให้มันหายปวดหลังก็ไม่รู้นะฮะโปรเจกต์นี้นะครับผม ก็ ขาเราเรียบร้อยแล้วนะครับ ใน อี พี หน้าเราก็จะมาทำ ที่นั่งข้างบนกันนะครับผม ยังไง อี พี นี้เนี่ยต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ของเรานะครับผม Dewalt นะครับผมที่ส่งเครื่องมือเจ๋งๆมาให้นะครับผม แล้วก็เดี๋ยวยังไงเจอกัน อี พี หน้านะครับผม ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะครับผม อย่าลืมนะครับ งานไม้ไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดนะครับผม แต่ถ้าง่ายก็ไม่สนุกใช่ไหม เจอกันครับ อืม